ปาดปูดปีดปาดปาดปาดปิ้งปลาตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยสร้างเฮ็ดหยังสร้าง อุ้ยก้อยปลาไหมพี่น้องสร้างห่อปลาก้อยปลาบ้านจารย์หรอยพี่น้องครับทงหน้า
สุดยอดเขาว่าหม่องมันสุดยอด
ใส่ผักยังแน่หันผักอีเลิศ
ผักอีเลิศ
ผักเม็ก
ผักเม็ก
ผักกระโดน
ผักกระโดน
นี่ผักกระโดนใส่นะผักกระโดนนี่
นี่หยิบมาเลย
ผักกระโดน
นี่ผักกระโดนนะครับ มักฝาดหลายก็ใส่หลาย
ใบบักม่วงอ่อนใบบักมี่ ผักซี่หอม เบิ้งสร้างสิม่วนครับในสู้เบิ้งพี่น้องครับเอา คลิปนี้กินก้อยปลา ก้อนสิไล่สด บ้านจารย์หรอยพี่น้องครับนี่หลอยแคมป์ครั้งที่สอง
นี่ครับพี่น้อง
ปื๊ดห่อใส่ปลาหมกใหญ่เลยครับพี่น้องครับเนี่ย ก้อยปลาตะเพียนพี่น้องครับอันนี้ปิ้งปลาตะเพียนใหญ่ มีจำเจียวละบ้านี่เจียวขี่ปลาพี่น้องเลย ปื๊ดตัวมวบเข้าให้ โอ้ คักแล้วคักแล้วคนเลี้ยงสร้างกินก้อยปลาคักแล้ว ข้าวเหนียวมาแล้วข้าวเหนียวมาแล้วทางนั้นกำลังต้มหัวปลาใส่บักกอกอยู่ ข้าวเหนียวมาแล้ว โอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อบัดนี้เด้อ ใส่ละถ้าพอแล้วล่ะบ่ จานลอยไปใส่จานลอยมามามา
มามามาเอาหัวที่ใส่ใส่ต้มปลา
โอ้โอ้ต้มปลาต้มหัวมันเพราะว่าโตมันเอามาฝักก้อยแล้วพี่น้องครับปลาตะเพียน โอ้ยคักหลายบุญนะผักโอ้ยผักเม็กพี่น้องเอ้ย
ครับ
ผักเม็กผักกระโดนผักกระเดาแล้วก็ใบบักม่วงอ่อน เอาละครับพี่น้องเริ่มกินข้าวแล้วครับบาดนี้มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันครับ ก้อยปลา ปิ้งปลาครับพี่น้องครับแล้วก็ต้มปลาแล้วไปต้มปลาทั้งนั้น ไปต้มหัวปลาอยู่พุ่นหมดไหม ถ้าพอเราต้มหัวปลาอยู่พี่น้องครับมามากินข้าวก่อนพี่น้องครับบาดนี้ มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันอยู่กลางทุ่งกลางท่าพี่น้องครับเอากินผักอย่างมันคือกินหญ้า
อย่าสิว่าแนวนะ
เออเด้อเด้อเด้อเต้าเต้าเต้า
หยาบคาย
เออกินผักว่ามันกินหญ้าไม่ม่วนบวมบวมบวม
คุย
เออ <laughs> บรรยากาศกลางทุ่งกลางท่าพี่น้องครับนั่งกินอยู่กองเฟี้ยง นะครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอดเลยครับคลิปนี้
โอ้ย
ก้อยปลาเอาดึกดึกดึกจานดึก
เอาบ่
นี่เจ้าคือมักใบบักม่วงเนาะจานเนาะ มันเสียบบ่ มันเป็นจังไดลูกความรู้สึกเป็นแนวใดเบาน้ำแหน่หอยเบาน้ำแหน่โอ้ยเป็นจังไดเด้อเนี่ยแซ่บอยู่บ่ <laughs> จานร้อยครับพี่น้องจานร้อย ถ้าพอกำลังต้มหัวปลาอยู่นะพี่น้องครับทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมื้อแรงสิเอาหมูมาจวดกันอีกซะนี่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อนะครับกินข้าวน้ำกันครับ
ไม่เคยทิ้งอ่ะ
โอ้ยคักหลายคักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับพี่น้องกลางทุ่งนาหนาวหนาวอากาศดีดีพี่น้องเอ้ยโอ้ยลมวีวีพี่น้องครับเนี่ยกินข้าวกินน้ำกันกลางทุ่งกลางท่าพี่น้อง เอา โอ้เจ้าบักหัวติเอาหัวไปให้หอยเจ้าเลยหัวมัน มันบ่ จวดจวดได้เนาะนี่
ผมไม่เคยไม่ให้เกียรติใคร
จาดลอยเล่าเป็นคน เลี้ยงงัวเฝ้าหน้าอยู่นี่พี่น้องครับ เพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็นอยู่เด้สาธิตตายตำเป็นผู้จังไดเพิ่นว่าเพิ่นคือถามหากันอยู่เด้
เกียรติใครครับ
อยากเห็นบ่เคยเห็นบ่สาธิตตายตำ
จ้าจ๋าไปคุยกับใครไม่เคยให้เกียรติกันเลยอะไรประมาณเนี้ย
เอาดึกดึกดึกจานดึกเอา เดี๋ยว มีใครบ่นี่แพ้มันกันนะ โอ้ยบนนะพี่น้องเอ้ยพี่ออกเลยพี่น้อง
มันเป็นมันเลย
คำเขาจำกันนะ มาเด้อพี่น้องเด้อจำคำเขาจะบาดก่อน
ผมบอกแล้วถ้าคุย
จำเจียวก่อน มันขนาดนี้นี่ ปื๊ดพี่น้องไข่มีไข่ซ้ำพี่น้องโอ้ยสร้างเอ้ยสร้างป่าแม่ไข่สร้างเอ้ย
น่า
บาดตัว
โอ้ยบ่แม่นจังซั่นบ่แม่นจังซั่น
มีมหมด หวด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 บาดเนี่ย
ความหมายจังซั่นอยู่แต่ว่า ผมไม่ได้วางซั่น
ห่วย กินข้าวถ้วยโทรศัพท์ผมเดี๋ยวลูกพี่
หยอกๆไปซื้อ
เอาแล้วแล้วแต่แล้วแต่เด้อโอ้ FC ตั้งไก่ตัว <laughs> ตั้งกินข้าวตั้งคุยโทรศัพท์เอารถสร้างเอารถ เดี๋ยวขออนุญาตกินไข่ปลาก่อนข่อยบัดนี้ นี่ครับพี่น้องครับ
โอ้ยคุยคำใหญ่ๆเลยคุยคำใหญ่ๆเลยไข่ปลามันจังแซ่บ
อะไรนะ
เอาไปกินได้หลายคนนี่
อ๋อแล้ว
มวบเขาให้ แซ่บแซ่บพี่น้องครับ เอาขึ้นมาโอ้ไข่
นี่ โอ้ไข่ปลา
ไข่ปลาไข่ปลามาเด้อมาเด้อกินไข่ออกเด้อไข่ปลาเด้อ
โอ้ขมมันลำพอดี ไข่ก็ขี่
อือหือ
ผมไม่เคยร้องไห้ตามพี่แต่มีคนบางคนร้องไห้อยู่
อือหือ
จักแล้วจักแล้ว
อ่ะหวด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 
ต้องไปบ่
หวดเลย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 ย้ำให้นั่นแล้ว
มา นี่ ก้อยปลาก่อน อยู่ก้อยปลาก่อนพี่น้องเอ้ย ก้อยปลาเราพ่อเฮ็ดไหนพี่น้องครับ ที่เด็ดที่เด็ดบ้านเฮา
คัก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 
โอ้ยกล้องหน้าสู้พี่น้องมึงนะครับพี่น้องครับเอากล้องหน้าเลยครับพี่น้องมาเนี่ย มาเถอะพ่อมา มานั่งข้างจานร้อยนี่เจ้า เนี่ยถ้าพ่อจานร้อยพี่น้องครับเพิ่นต้มปลามาให้ครับ
คงมืดค่ำอ่ะผมอ่ะ
ต้มปลาพี่น้องครับ ต้มปลาใส่บะกอก นี่ครับบรรยากาศ
สัญญาใจใช่ไหมเป็นสัญญาใจใช่ไหมคำพูดคำนี้
พอดีส่วนน้ำมันฮ้อน
สดน้ำ มาต่อกันมาพี่
เขาเนี่ยเขาเนี่ยเออ
เป็นสัญญาใจใช่ไหม
นี่ครับพี่น้องครับต้มปลาครับ
เปื่อยเขาก็หน่อย
โอเคเจ๊
ได้อยู่ได้อยู่
นี่ครับ
เดี๋ยวผม
ไปยังไปยัง
ต้มปลา
ถ่ายคลิปก่อน คลิปยังไม่เสร็จเลย
เจ๊เจ๊เสือเอา
ปลาตัว โอ้ยยัง
หานี่
มาพี่น้องมาต่อบัดเนี่ย
เดี๋ยวผมถ่ายคลิปต่อเด้อคลิปยังไม่เสร็จเลย
จวดจัดจวดจัด
โอ้ส่วนน้ำมันฮ้อนเด้อ
สร้างกันทั้งคุยโทรศัพท์ทั้งกินข้าวทั้งสีท้ายคลิปพี่น้องครับเอามาจวดจัดทำกันพี่น้องเฮาบัดเนี่ย ข้าวเหนียวหนึ่งไม่ฮ้อนๆ ปิ้งปลาแซ่บๆไปได้ไปได้ไป
โอ้คักคักคักส่วนน้ำส่วนน้ำคัก
ไม่ใช่กับพี่อีกคนนึงอ่ะ
สวนน้ำก่อน
อีกคนนึงอ่ะเออหันกล้องไปหาเขา
โอ้ปาด
เออหันกล้องไปหาเขา
โอ้ปาด
คักคักคัก
โอ้ย
ต้มปลาใส่บักกอกพี่น้องเอ้ย จับนี่ก่อน นี่ครับ ก้อยปลาครับพี่น้อง
เอ้า คนนี้ก็ได้ รักเหมือนเดิม
นายคนมีความรักเด้คุยโทรศัพท์นี่เด้
แฮปปี้แฮปปี้
โอเคครับผม โอ้ยอยากคุยกับโทมากวันแรกๆอะไร
คนเขามีความรักเขากำลังคุยโทรศัพท์เขาบ่กินนอนเขา
โอเคโอเคเจ้ พี่สาวผมโทรมา
พี่เนเน่
ครับผมพี่สาวโทรมา
เอ้ากินข้าวก่อน
นี่ครับพี่น้องตัดภาพมาทาง
ต่อเลยต่อเลยสร้างต่อเลย
ตัดภาพมาทางนะครับผมในการปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถ้าพอเราเฮ็ดให้แล้ว
กินเข่าวนะครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดดีๆครับผมก้อยปลาต้มปลาย่างปิ้งปลาครับผมอันนี้ปลาเผาแจ่ว แซ่บเสด็จเสด็จครับผม นี่ผักครับผมเนี่ย
ให้สร้างคนบอกพี่น้องให้สร้างคนบอกไป ให้สร้างคนบอกจานร้อยสิกิน
หมาบโอ้โหหมาบก็ให้
เป้าฝากเลยเด้อเป้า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 เลย สิกินนะ
เดี๋ยวผมกันสิปิดคลิปแล้วเดี๋ยวค่ำนี้ก็สิปิดคลิปแล้ว
หอยอย่าฟ้าหอยว่าไปก่อนหอย
ไม่แม่นบ่นะครับโอ้ยของมันแซ่บเนาะเฝ้าปิดคลิปเฝ้ากินนะเนาะ โอ้ยพี่น้องสุดยอดดี
บ่ไปสักวันนะคอยจังสิบ่ได้เว้านะ
นี่นะครับพี่น้องนะครับเพิ่นแล้วแล้ว เดี๋ยวผมสิ
เดี๋ยว
กระเป๋าก็แจกบรรยากาศ
ต้มต้มแม่พี่น้องสุดยอดเนี่ยสร้างสดต้มสร้าง สดต้มสร้างสดต้มนี่ครับ
ผักผักผัก ใส่ต้มพี่น้อง
ร้อยแคมปี2ครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮ็ดแบบสบายๆนะครับไลฟ์สดทางเพจ นะครับพี่น้อง
ครับพี่น้อง
ไลฟ์สดทางเพจ ร้อยวันแมนโชว์แฟนเพจนะครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องเขามาเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเขามาเบิ่งกันเด้อครับ
ก็คือครับพี่น้อง ป๊าด
มาแรงสิไลฟ์สด
แซ่บอีหลี
ร้องเพลงครับสร้าง ครับทีมงาน
นี่ครับพี่น้อง แซ่บอีหลี
สร้างคนละจะได้ แล้วก็มาสร้างค่อยกู
ครับครับครับกินข้าวครับป๊ากินข้าว
สุดยอดอีหลี
จานลอยเรา มากินข้าวนำแซ่บแซ่บแซ่บว่าซั่นจับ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 เว้าอิหยังเนาะครับฟังบ่รู้เรื่องเนาะครับเพิ่นบอกไว้
นี่ครับพี่น้อง กับแจ่วปลากับปิ้งปลา
แจ่วขี้ปลา ก้อยปลาถ้าพ่อเฮ็ดแล้วก็ปิ้งปลานะครับพี่น้องครับ ผักแม่ก็จะลง ผักแม่ก็ เราใส่เลย ใบมะม่วงอ่อน
สุดยอด
ใบบักมี่ ผักอีเลือดจะใส่ปะ ผักอีเลือดจะใส่ ผักอีเลือดไหมขอจักใบนะโอ้ยหูเอ้ยหู ปาดหูถิ่มซะหน่อย นี่ไหมนี่ไหม โอ้ยหน่อย จานลอย ฟังแต่ซื้อรถพี่น้องจานลอย ผักอีเลือดมาปิวข้าครับพี่น้องครับ
เอาครับพี่น้องครับเอาล่ะช่วงนี้ เอาเพียงเท่านี้สักก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ
นี่ครับก้อยปลาพี่น้อง
นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับผม
ครับ ครับผม
ฝากไว้น้ำแน่
ครับ
วันที่ 10 11นะครับอย่าลืม ศิลปินมามากมายนะครับผมฮะไลฟ์สดกลุ่มปิด ช่อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมอย่าลืมกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ
หยอดมันบ่ได้
เอาคลิปนี้
มีแนวใส่หมู
โอ้มันสุดยอดอีหลี ไปเพียงสำนีก้อนกันแล้วกันครับผม
เดี๋ยวจะเอาหมูมายังไงต่อ
จงทอง
เดี๋ยวหมูมานะชายต่อนะครับผมฮะสำหรับคลิปนี้เพียงสำนีเจอกันคลิปหน้าครับผมฮะ
จงทองกินหมู
จุงกระออกกุลบายบายครับผมโอ้สุดยอด
โอ้ คักหลายพี่น้องเอ้ย คักหลาย กินข้าวพาข้าวแลงพี่น้องครับ โอ้ ดึกสร้างมาเนี่ย ตั้งสร้างว่างแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวจารย์หลอยถ่ายอีกจักหน่อยหนึ่งก็สิว่างเฮือนแล้วครับพี่น้อง กินข้าวกลางทุ่งนาพี่น้องเอ้ย เออ สดๆ น้ำแล้วนั่น โอกเลย เป็นจังได๋
มันสุดยอด
ก้นข้นมันทั่วอยู่
ต้มมันนั่นไหม ต้มใส่บักกอกไหมสั่ง นี่พี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ เอ้า คลิปนี้เอาซ้ำนี้กันแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อแลงไลฟ์สดทั้งเพจหลอยวันแมนโชว์แฟนเพจพี่น้องครับ เดี๋ยวจะเข้ามาเบิ่ง มากำลังแรงใจกันพี่น้องครับ ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ อย่าลืมครับ ซื้อบัตรจองตั๋วให้แน่ ทีมงานสาวน้อยเฮาวันที่ 10 11 นะครับ พบกับไอแมนมานี่วัน ทีมงานพี่จอนนี่กองปราบนะครับผม สาธิตตายตามเสียงเพียวนะครับ แล้วก็หงฟ้าหงสานะครับ แล้วก็ไมค์พัชรีนะครับพี่น้องครับ พร้อมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ เอ้า คลิปนี้เอาซ้ำนี้นะพี่น้อง ไปก่อนครับ กินข้าวก่อนเด้อ จวดจวดจวด มื้อแลงพ้อกันใหม่ครับ ทางเพจหลอยวันแมนโชว์ ไลฟ์สดหลอยแคมป์ปี 2 ครับพี่น้องครับ